ณหมู่บ้านเล็กๆตามป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และพวกสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด นั่นเองจึงมีอาชีพพรานป่าเกิดขึ้นมาอยู่หลายครัวเรือน พรานจ๋อยก็เป็นพรานอีกคนที่จัดว่าอยู่ในระดับหัวกะทิ และวันนี้เขาเองก็ได้หยุดจากการเข้าป่าเพื่อมานั่งสังสรรค์กับพรานรุ่นน้องในหมู่บ้าน เฮ้ย ลินช้าๆหน่อยเว้ยข้ารู้สึกว่ารอบมันจะจัดเกินไปแล้ว แหมพี่จ๋อยมันก็ต้องมีเร่งเครื่องกันบ้างสิ <laughs> พรานโหน่งพรานรุ่นน้องคนสนิทเอ่ยแซวขึ้นมา อุบะข้ามันแก่แล้วโว้ยมันไม่เหมือนคนหนุ่มอย่างพวกเองนี่หว่า พรานจ๋อยว่าพลางยกแก้วขึ้นมากระดกดื่ม อ่าน้ำน้ำเอาน้ำมาให้ข้าหน่อย เอานี่พี่จ๋อย พรานโหน่งว่าพรานยื่นขันน้ำส่งไปให้ ทว่าขณะที่พรานจ๋อยกำลังยกน้ำขึ้นดื่มพลันเสียงของพรานทุยก็โพล่งถามขึ้นมาว่า เฮ้ยนี่พี่จ๋อยนั่นรถใครมาล่ะพี่ พรานจ๋อยรีบวางขันน้ำลงก่อนจะเพ่งสายตาไปยังรถคันนั้นทันที เออเว้ยแถมยังตรงมาทางนี้ซิด้วยวะ พรานจ๋อยว่า ไม่นานรถคันนั้นก็วิ่งมาหยุดอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับที่พวกเขานั่งอยู่ ครั้นเมื่อชายที่เปิดประตูรถลงมาก็ทำเอาพวกของพรานจ๋อยถึงกับร้องอ๋อออกมาเฮ้ยนี่มันไอ้บุญโทนนี่หวะ พรานโหน่งว่า เออวะแถมยังแต่งตัวดีมีระดับซะด้วยสิ พรานทุยเอ่ยขึ้นมาสำทับ ไม่นานชายที่มีนามว่าบุญโทนก็พาร่างของชายอีกคนเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา สวัสดีจ้ะพี่ๆพรานทุกคน อ้าวอ้าวสวัสดีเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาถึงที่นี่ได้หรือลางานกลับมาเที่ยวบ้าน พรานจ๋อยเอ่ยถาม เออก็ประมาณนั้นแหละครับพรานจ๋อยแต่จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องอื่นด้วยนะครับ หืมเรื่องอื่นเรื่องอะไรหรือวะไอ้บุญโทน พรานโหน่งโพล่งถามขึ้นมา เออสวัสดีครับผมชื่อสุกฤตเป็นหัวหน้าของบุญโทน พอดีผมมีเรื่องสำคัญเลยไหว้วานให้บุญโทนช่วยหาในพรานให้หน่อยนะครับ แล้วคุณสุกฤตต้องการหาพรานไปทำไมหรือครับ พรานจ๋อยเอ่ยถามแต่สุกฤตก็เอาแต่อำอำอึงอึงอยู่ในลำคอ เออเออคือว่า อ๋อคืออย่างนี้นะครับพรานจ๋อย พอดีหัวหน้าผมเขาได้ลายแทงมาจากลุงของเขานะครับก็เลยอยากจะมาว่าจ้างพวกพรานจ๋อยให้ช่วยรับงานนี้ที ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายหัวหน้าของผมเขายินดีที่จะจ่ายให้ตามที่พรานจ่อยเรียกครับ อืมไอ้เรื่องนั้นมันไม่มีปัญหา มามามากินกระชับมิตรกันก่อนมา พรานจ่อยว่าพลางยื่นแก้วส่งไปให้กับคุณสุกฤตก่อนที่จะพูดขึ้นมาอีกว่า เอาสักหน่อยนะครับจะได้พูดคุยกันได้ลื่นๆส่วนเรื่องที่จะเข้าป่านะคุณไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้เลยครับ ผมรับปากเดี๋ยวพวกผมจะพาคุณไปเอง จริงๆหรือครับพรานจ๋อย จริงสิครับกษัตริย์ตรัสแล้วไม่มีคืนคำครับ พรานจ๋อยว่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเมา แต่ว่าพี่จ๋อยเมื่อตะกี้พี่พูดคำว่าพวกเรามันหมายความว่ายังไงกัน นี่พี่อย่าบอกนะว่าจะให้พวกผมสองคนไปด้วยนะ พรานทุยเอ่ยถามแต่ทว่าพรานจ๋อยเองก็ไม่ได้เอ่ยตอบเขาทำเพียงแต่พยักหน้าพร้อมกับส่งรอยยิ้มมาให้กับพรานทั้งสอง ก่อนจะหันไปถามกับสุกฤตต่อว่า แล้วว่าแต่ไอ้ลายแทงของคุณน่ะมันให้ไปที่ไหนเหรอครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพรานจ๋อยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ สุกฤตว่าพลางขยับตัวเดินไปที่รถก่อนจะเดินถือเอากระดาษใบเก่าๆกลับมา เอานี่ครับพรานจ๋อย สุกฤตเอ่ยพร้อมกับวางกระดาษใบนั้นลงกับแคร่ พรานจ๋อยพรานทุยและพรานโหน่งต่างก็เข้ามาสุมหัวมองไปที่ลายแทงนั้นทันที ปะโถนี่มันป่านกจิบนี่หว่าสบายสบายกล้วย มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือครับพรานจ๋อย สุกฤตเอ่ยถาม ครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับหลับตาเดินก็ยังได้ พูดง่ายๆว่าป่าขี้ของพวกผมเองล่ะครับ <laughs> พรานจ๋อยพูดขึ้นมาอย่างอารมณ์ดีจนทุกคนอดที่จะหัวเราะตามไม่ได้ ทว่าอารมณ์นั้นก็กลับอยู่ได้เพียงไม่นานเมื่อจู่ๆพรานทุยได้เอ่ยแย้งขึ้นมาว่า นี่พี่จ๋อยผมว่าลายแทงนี่มันกลับหัวอยู่นะพี่ นี่ไงหมู่บ้านเรามันอยู่ทางนี้ ว่าจบพรานทุยก็ขยับไปกลับหัวลายแทงลง พรานจ่อยรีบใช้นิ้วลากไปยังทิศทางที่จะไป พลันนั้นเองทั้งสามพรานถึงกับหยุดชะงักเสียง ก่อนที่จะหันมาสบตากันไปมาเลิกลัก มีอะไรหรือเปล่าครับพรานจ๋อย สุกฤตเอ่ยถามขึ้นมาเมื่อเห็นปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปของทั้งสามพราน เออเออคือว่า คืออะไรเหรอครับพรานจ๋อยอย่าบอกนะว่าป่าที่นั่นนะพรานไปขี้มาบ่อยแล้ว สุกฤตพูดขึ้นพลางหัวเราะออกมาจนเสียงดัง ขี้แน่ๆขี้แตกแน่ๆถ้าไปที่นั่น พรานโหน่งพูดพรึมพำด้วยน้ำเสียงที่ไม่เกินกระซิบ แต่ทว่าสุกฤตก็ดันหูดีจึงหันมาเอ่ยถามขึ้นว่า อะไรเหรอครับพรานโหน่งใครจะขี้แตกเหรอครับ อ๋อเปล่าครับคุณสุกฤต งั้นว่าก็ว่าเถอะนะครับเราจะออกเดินทางกันในพรุ่งนี้ได้เลยไหมครับ เงียบไม่มีเสียงใครเอ่ยตอบมาทั้งสิ้น แม้แต่พรานจ๋อยเองก็ยังนั่งสงบเงียบไม่เหมือนเมื่อตอนก่อนที่ผ่านมา เออมันเป็นยังไงหรือครับพรานจ๋อย บุญโทนเอ่ยถามขึ้นมาบ้าง พรานจ๋อยค่อยๆถอยลมหายใจออกมาก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า คืออย่างนี้นะครับไอ้ป่าที่คุณสุกฤตจะไปน่ะมันเป็นป่าอาถรรพ์มีเสือเจ้าป่าอยู่นะครับ อ๋อ ว่าแต่พวกพรานก็มีปืนอีกครับแค่เสือผมว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาหรอกมั้งครับ นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่เลยเพราะเสือเจ้าป่าที่ผมว่าน่ะแท้จริงแล้วมันคือเสือสมิงนะครับ หาเสือสมิงหรือครับ สุกฤตอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัว แล้วทีนี้คุณสุกฤตยังอยากจะเข้าไปอีกไหมครับ พรานจ๋อยเอ่ยถาม เออเออคือว่า แต่ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบจากสุกฤตพลันก็มีคำถามจากปากของพรานโหน่งว่า ผมถามจริงๆเถอะนะครับคุณสุกฤตที่นั่นนะมันมีอะไรอยู่หรอครับ สุกฤตที่ยังคงอ้ำๆอึ้งๆอยู่ก่อนหน้าและพอได้เจอกับคำถามของพรานโหน่งซ้ำเข้าไปอีกจึงเกิดอาการชะงักค้างไปอยู่ครู่ คุณสุกฤตคุณสุกฤตครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ บุญโทนเอ่ยถามขึ้นมาเมื่อเห็นว่าหัวหน้าของเขามีอาการเหม่อลอย เปล่าครับผมไม่เป็นอะไร สุกฤตเอ่ยตอบออกมาก่อนที่จะพูดเล่าถึงเจตนาของตนให้ทุกคนฟัง คือจริงๆแล้วลายแทงอันนี้มันคือมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งตัวผมเองนั้นมันก็อยากจะพิสูจน์ว่ามันจะมีสมบัติจริงๆตามที่ลุงผมได้ว่าไว้หรือเปล่านะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณสุกฤตนี่คุณกำลังจะบอกพวกผมว่าลายแทงแผ่นนี้มันคือลายแทงแห่งขุมสมบัติใช่ไหม พรานจ๋อยรีบเอ่ยถามขึ้นมา ใช่แล้วล่ะครับพรานจ๋อยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าผมก็เลยมีความต้องการที่อยากจะไปพิสูจน์นะครับ เออว่าแต่ที่นั่นมันเสี่ยงมากเลยนะครับผมว่าคุณอย่าเสี่ยงไปเลยนะครับคุณสุกฤต พรานทุยพูดขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง ขอบคุณมากนะครับพรานทุยแต่ยังไงผมก็อยากจะเข้าไปพิสูจน์อยู่ดีนะครับ แล้วว่าแต่พรานทั้งสามจะมีใครเข้าไปกับผมไหมครับ ทั้งสามมองหน้ากันไปมาก่อนที่พรานจ๋อยจะตัดสินใจพูดขึ้นมาว่า ไปก็ไปครับกษัตริย์ตรัสแล้วไม่มีคืนคำ เอาถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอไปด้วยคน พรานถุยว่า ฉันด้วยพี่จ๋อย พรานโหน่งเอ่ยสำทับขึ้นมาอีกคน เออถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ เช้าก็ขอให้มารวมกันที่นี่ก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมจัดเตรียมของมาให้พร้อมด้วยล่ะ ครับพี่จ๋อย เมื่อพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อย วงสนทนาก็บรรเลงขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่อีกสักพักจะต้องเลิกลาเพื่อแยกย้ายกลับไปพักผ่อน เวลาผ่านไปเรื่อยๆจวบจนกระทั่งฟ้าสาง ทั้งหมดจึงออกมารวมตัวกันยังจุดและเวลาที่ได้นัดหมายกันไว้ อ้าวคุณสุกฤตไอ้บุญโทนไปไหนเสียแล้วล่ะครับ พรานจ๋อยเอ่ยถามขึ้นมา อ๋อบุญโทนเขาไม่สบายนะครับเห็นว่าหนาวๆร้อนๆผมก็เลยให้นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน อ๋อ เอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันได้เลย ว่าจบพรานจ๋อยก็ออกเดินนำหน้าไปทันที เส้นทางในป่าที่ค่อนข้างโปร่งจึงทำให้ทั้งสี่คนเดินทางกันได้ไม่ยากนัก และเมื่อดวงตะวันเริ่มตรงหัวพรานจ๋อยที่เดินนำหน้าจึงพาคนในคณะทั้งหมดหลบเข้าไปพักกันที่ใต้ร่มไม้ นี่พี่จ๋อยว่าแต่เราจะเข้าไปในป่านั่นกันวันนี้เลยหรือเปล่า พรานทุยเอ่ยถาม ยังวันนี้ยังไม่เข้าแต่เราจะไปหาที่พักกันอยู่แถวๆรอบนอกของที่นั่น พรานจ๋อยว่า ก่อนที่จะพากันนั่งพักกินข้าวและเมื่อจัดการกับอาหารจนแล้วเสร็จคณะของพรานจ๋อยก็พากันออกเดินทางกันต่อ จากป่าที่เคยโปร่งโล่งก็ค่อยๆเริ่มแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นป่าที่รกทึบที่เต็มไปด้วยพวกเถาวัลย์พุ่มรกที่ขึ้นอยู่เต็มเส้นทางไปหมด ทั้งหมดจึงต้องช่วยกันใช้มีดฟาดฟันเพื่อเปิดทาง และเมื่อเดินลุยเข้าไปได้สักพักพรานจ๋อยจึงบอกกับทุกคนขึ้นมาว่า เอาล่ะครับเดี๋ยวคืนนี้พวกเราพักกันแถวๆตรงนี้แหละ ขัดห้างไหมพี่จ๋อย พรานโหน่งเอ่ยถาม ถ้าขัดก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องมานอนผวาพะวง พรานจ๋อยพูดขึ้นมาก่อนที่จะชี้มือไปยังต้นไม้สูงที่อยู่เบื้องหน้า เอาต้นนั้นแหละ ทุกคนต่างก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ แม้แต่สุกฤตที่ไม่เคยเข้าป่ายังปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างคล่องแคล่ว เวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ห้างที่ทำขึ้นมาสำหรับคนทั้งสี่ก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อย ทั้งหมดพากันขึ้นไปอยู่บนห้างก่อนที่จะนั่งเคี้ยวเนื้อเข็มแห้งๆเพื่อเติมพลังให้อยู่ท้อง เอาละเดี๋ยวคืนนี้พักกันให้เต็มที่พรุ่งนี้เราจะลุยกันตั้งแต่เช้าแล้วจะกลับออกจากป่าอาถรรพ์กันในช่วงก่อนที่ดวงตะวันจะตกดิน พรานจ่อยว่าพลางมองสำรวจเส้นลายแทงที่สุกฤตนำออกมากางอยู่ตรงหน้า ตรงนี้มันเหมือนรูปต้นไผ่นะผมว่า สุกิจพูดพลางชี้มือไปยังแผนที่ อืมน่าจะเป็นไปได้สูงเลยล่ะครับ พรานจ่อยว่า และหลังจากที่พิจารณากับลายแทงกันอยู่อีกสักพัก พรานจ่อยจึงบอกให้ทุกคนให้รีบนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องเร่งออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า ทว่าขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับกันอยู่นั้น พลันก็ต้องพากันสะดุ้งตื่น เมื่อจู่ๆมีเสียงคำรามของเจ้าป่าดังขึ้นมาสนั่นอย่างน่าหวาดกลัว เสียงอะไรนะครับพรานจ๋อย สุกฤตเอ่ยถามขึ้นมาด้วยใบหน้าที่ตื่นตกใจ นั่นแหละครับเจ้าป่าที่ผมว่ามันคงจะรู้แล้วล่ะครับว่าจะมีคนเข้าไปในถิ่นของมัน เอาละนอนกันต่อเถอะนะครับ พรานจ๋อยบอกกับทุกคนก่อนที่จะพากันเอนหลังลงนอนอีกครั้ง กระทั่งเวลาได้ผ่านไปจนรุ่งสางทั้งสี่คนได้ปีนลงมาจากห้าง ก่อนที่พรานทุยและพรานโหน่งจะช่วยกันหุงหาอาหารสำหรับมื้อเช้าของวันนี้ เอาละมามากินข้าวด้วยกันครับทุกคน เสียงของพรานทุยเอ่ยร้องเรียก วันนี้กับข้าวมีแค่เนื้อเข็มย่างกินแกล้มกับข้าวร้อนๆแหมมันช่างอร่อยเข้ากันเหลือเกิน เมื่อจัดการกับอาหารเช้าเรียบร้อยพรานจ๋อยจึงพาเดินทางทันที และเมื่อเข้ามาถึงยังหน้าปากทางของป่าอาถรรพ์ทุกคนก็รับรู้ได้ถึงความน่าหวาดกลัว เอาละทุกคนต่อจากนี้ไปจงตั้งสติให้มั่นแล้วก็ห้ามเผลอโดยเด็ดขาด พรานจ่อยว่าก่อนจะกระชับปืนเข้าล่องไหล ทั้งพรานทุยและพรานโหน่งที่เห็นดังนั้นก็เร่งทำตามโดยอัตโนมัติ ป่าที่แสนวังเวงและเงียบกริบทำให้ได้ยินเสียงย่ำบนใบไม้แห้งเสียงดังกรอบแกรบ ทั้งสี่พยายามกวาดสายตาไปโดยรอบเพื่อมองหาจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นสถานที่ฝังสมบัติ พรานจ๋อยเดินนำคนทั้งหมดลุยฝ่าดงลึกเข้าไปเรื่อยๆ จวบจนกระทั่งเที่ยงจึงได้ตัดสินใจมองหาที่พัก แต่ทว่าในขณะที่กำลังกวาดสายตามองหาเป้าหมายอยู่นั้น พลันก็ดันเหลือบไปเห็นดงกอไผ่หนามที่อยู่ทางเบื้องหน้าไม่ไกล มีอะไรหรือเปล่าพี่จ๋อย พรานโหน่งเอ่ยถามเมื่อเห็นท่าทางผิดปกติของพรานจ๋อย นั่นเอ็งเห็นกอไผ่นั่นไหมข้าว่ามันเหมือนกับที่ลายแทงบอกไว้เลยวะ ใช่เลยพรานจ๋อยผมว่าต้องใช่แน่ๆเพราะดูโดยรอบแล้วตรงกับลายแทงเป๊ะเลย สุกฤตพูดแทรกขึ้นมาโดยที่สายตายังคงจับจ้องไปที่ลายแทง ปะถ้าอย่างนั้นเราก็รีบจัดการหาแล้วรีบออกจากป่านี้กันเถอะ พรานจ่อยว่าก่อนที่จะออกตัวเดินนำหน้าไปยังกอไผ่นั้นทันที เมื่อมาถึงทุกคนต่างก็งัดเอาอุปกรณ์ในการขุดที่ได้จัดเตรียมกันมาออกไปช่วยกันขุดดินอย่างรีบเร่ง เวลาผ่านไปเรื่อยๆจวบจนกระทั่งได้ล่วงเข้ามาสู่บ่ายแก่ๆพรานจ่อยจึงละมือจากเสียมน้อยแล้วจึงหันมาพูดขึ้นมาว่า เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เราค่อยกลับมาลุยกันไหม ทุกคนต่างก็พยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนที่จะพากันขยับตัวลุกขึ้น แต่ทว่าในขณะที่พรานโหน่งกระแทกเสียมลงไปที่พื้นอีกครั้ง พลันก็บังเกิดเสียงดังตึก จนคนทั้งหมดต้องหันขวับกลับมามอง เฮ้ยเสียงอะไรวะนั่นไอ้โหน่ง พรานทุยเอ่ยถาม ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันวะ เออถ้าอย่างนั้นเราลองขุดกันดูอีกหน่อยดีไหมครับ สุกฤตบอก อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วปะเร่งมือกันหน่อยโว้ยทุกคน ว่าจบทั้งหมดต่างก็เร่งมือช่วยกันขุดทันที ไม่นานวัตถุบางอย่างก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น เอาละโว้ยเจอแล้วโว้ยเจอแล้ว พรานทุยพูดขึ้นมาอย่างลิงโลด ทุกคนต่างช่วยกันใช้เสียมขุดเซาะจนกระทั่งเห็นว่ามันคือหีบสมบัติใบเก่าๆที่ถูกฝังไว้ในดินมาเนิ่นนาน เอายังไงต่อดีล่ะพี่จ๋อยจะเปิดดูเลยไหมพี่ พรานทุยเอ่ยถามเออเปิดเลยเว้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามายกถ้าหากว่ามันไม่ใช่ ทันทีที่สิ้นเสียงของพรานจ๋อยพรานทุยก็ลากเอาปืนขึ้นมากระชับก่อนจะบรรจงเล็งไปที่รูของกุญแจ แต่ทว่ายังไม่ทันที่พรานทุยจะทันได้เหนี่ยวไก พลันก็บังเกิดเสียงของคชสารที่กำลังวิ่งอึกกระทึกตรงเข้ามาที่พวกเขาอยู่ ชิบหายแล้วไปเร็วพวกเราวิ่ง เมื่อสิ้นเสียงของพรานจ๋อยทุกคนต่างก็กระโดดขึ้นมาจากหลุมก่อนที่จะออกตัววิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิต เสียงของคชสารช้างป่ายังคงดังไล่หลังพวกเขาตามมาติดๆไม่ได้การแล้วพวกเราต้องแยกกันคนละทาง ไอ้ทุยไอ้โหนงเอ็งไปทางนั้นส่วนข้ากับคุณสุกฤตจะแยกออกไปอีกทาง ครับพี่จ๋อย ว่าจบทั้งหมดก็ได้พากันวิ่งออกไปคนละทางไปเร็วครับคุณสุกฤตต้องเร่งเท้าให้เร็วกว่านี้หน่อยนะครับไม่อย่างนั้นเราเสร็จมันแน่ ทางด้านของพรานโหน่งและพรานทุยที่ได้แยกตัวกันออกมา พวกเขาได้วิ่งเตลิดหนีไปยังทิศทางเบื้องหน้า โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเส้นทางนั้นมันกำลังมุ่งตรงไปยังหน้าผาที่สูงชัน ชิบหายแล้ววะไอ้ทุยเราเจอทางตันแล้ววะเพื่อน พรานโหน่งพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ละล่ำละลัก นั่นนะสิวะแต่ถ้าขืนยังอยู่ตรงนี้เราสองคนก็คงไม่รอดแน่ พรานทุยเอ่ยตอบพลางใช้สายตาชะโงกมองลงไปที่หน้าผา เสียงของคชสารที่ดังขึ้นมาพร้อมกับร่างกายอันมหึมาที่กำลังพากันวิ่งตรงมาที่ภูเขา ไม่มีทางเลือกแล้วโว้ยไอ้โหนงไปโดด ว่าจบพรานทุยก็กระโดดลงหน้าผาอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้แค่เพียงพรานโหน่งที่ยังคงเลิกๆหลักๆยืนอยู่ที่ขอบผา คชสารช้างป่าวิ่งหมอบหัวเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะยื่นงวงหมายจะเข้ามาลัดที่ตัวของเขา ทว่าพริบตานั้นเองพรานโหน่งได้หลับตาแล้วทิ้งตัวลงไปที่หน้าผา หวิดเกือบถูกงวงของมันรัดเพียงนิดเดียว ทางด้านของพรานจ๋อยพวกเขาอาศัยวิ่งสลับไปมากับต้นไม้ใหญ่ จนทำให้หลุดพ้นจากคชสารไปได้ พวกเขาค่อยๆนั่งลงเอาหลังพิงไว้กับต้นไม้แล้วหายใจเข้าออกอย่างถี่รัว โอ้ยเกือบตายไปแล้วสิเรา พรานจ่อยว่าด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ แล้วพวกพรานโหน่งกับพรานทุยพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างครับ สุกฤตเอ่ยถามขึ้นมา เออเดี๋ยวคุณสุกฤตปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้รอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอออกไปตามพวกมันสองคนก่อน ไม่ได้นะครับพรานจ๋อยมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิครับ เออเออแต่ว่า ไม่ต้องตรงต้องแต่อะไรหรอกครับพรานจ๋อยไปผมพร้อมแล้วครับ พรานจ๋อยพยักหน้าก่อนจะออกตัวเดินนำหน้าไปทันที เขาเดินตามรอยที่ลาบลู่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงสว่างที่เคยมีอยู่ก็เริ่มที่จะหมดลง ทั้งสองยังคงกัดฟันเดินฝ่าความมืดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดอยู่แถวๆหน้าผาสูง เอายังไงต่อดีล่ะครับพรานจ๋อย เฮ้อก็คงต้องมองหาที่พักกันแล้วล่ะครับพรุ่งนี้ค่อยออกตามหากันใหม่ ทว่าในขณะที่พรานจ๋อยกำลังจะเดินนำออกไปอยู่นั้นพลันก็ได้ยินเสียงคำรามของพยัคฆ์ร้ายเจ้าป่าดังขึ้นมาจนสะท้อนสะท้านไปทั่วราวไพร เสียงของมันทำให้คนทั้งสองยืนนิ่งตะลึงตัวแข็งค้าง และยังไม่ทันที่สติจะได้กลับมาพลันพยัคฆ์ร้ายเจ้าป่ามันก็ได้ปรากฏกายออกมาให้กับคนทั้งสองได้พบเห็นกับความน่ากลัวของมัน มันคือตัวอะไรกันครับพรานจ๋อย สุกฤตเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นตะกุกตะกัก นี่แหละครับสมิงเจ้าป่า ทั้งสองจ้องมองไปที่ร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวของไอ้สมิงร้ายที่ยืนอยู่เบื้องหน้า แววตาของมันแดงโลดคล้ายกับมีเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ท่วมดวงตา มันค่อยๆเดินบนจากซ้ายมาขวาและขวามาซ้ายสลับกันไปมา พรานจ่อยรีบประคองสติขึ้นก่อนจะล้วงมือเข้าไปในย่ามแล้วเลือกหยิบเอากระสุนอาคมขึ้นมา จากนั้นเขาจึงรีบหักลำกล้องปืนแล้วรีบยัดลูกกระสุนเข้าบรรจุไว้ในลังเพลิง เสือร้ายคำรามขึ้นมาดังโฮกก่อนจะกระโจนเข้าใส่คนทั้งสองอย่างรวดเร็วคนสุกฤตระวังตัวด้วย พรานจ่อยพูดขึ้นมาอย่างรีบเร่งก่อนที่จะพากันกระโดดหนีออกไปคนละทาง เสือสมิงเจ้าป่าเมื่อรู้ว่าการโจมตีครั้งนี้ได้ล้มเหลว มันจึงรีบกลับตัวแล้วพุ่งเข้ามาหาพรานจ่อยอย่างรวดเร็ว ทางด้านของพรานจ่อยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวจึงถูกเสือเจ้าป่าตะปบเข้าที่ด้านหลัง แต่ทว่าเดชบุญที่ปลายกรงเล็บของมันตะปบเข้าไปแค่เพียงถากๆแต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้ร่างของพรานจ่อยถึงกับกระเด็นม้วนกลิ้งไปกับพื้น แถมปืนของเขาที่บรรจุกระสุนอาคมไว้นั้นก็ดันกระเด็นถลายจนตกหน้าผาไป เสียงปืนพกของสุกฤตที่ถูกยกขึ้นมาจากเอวก่อนจะกระหน่ำยิงไปที่สมิงเจ้าป่า ทว่ามันกลับสะดุ้งเด้งขึ้นแค่เพียงเล็กน้อย พอแค่ทำให้มันได้แค่เจ็บๆคันๆเท่านั้น สุกฤตถึงกับตะลึงตาเหลือกเมื่อใบหน้าอันน่ากลัวกำลังหันมาจ้องที่เขา มันคำรามขึ้นอย่างขัดใจก่อนที่จะม้วนตัววิ่งควบเข้าใส่เขา ระวังตัวด้วยครับคุณสุกฤต พรานจ่อยร้องบอกแต่ด้วยสัญชาตญาณที่เป็นคนไม่เคยทิ้งใคร จึงทำให้พรานจ่อยออกตัววิ่งตามหลังมันไปติดๆโดยที่ในมือไม่มีอาวุธเลยแม้แต่สักชิ้นเดียว ทางด้านของสุกฤตเขารีบยกปืนขึ้นมาลั่นกระสุนใส่มันอีกหน ทว่าคราวนี้มันกลับไม่สะทกสะท้านแถมยังพุ่งเข้ามาที่ตัวของเขาอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามที่มันดังขึ้นสนั่นทำให้สุกฤตถึงกับยืนตัวแข็งทื่อ ยอมมอบกายให้กับมันอย่างง่ายดาย ทว่าทันทีที่คมเขี้ยวของมันจะทันได้ถึงร่างของสุกฤต พลันก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาสนั่นจากทางเบื้องหลัง ไอ้เสือสมิงเจ้าป่าถึงกับถลามาข้างหน้าก่อนที่จะหมอบทิ้งร่างอยู่ที่ปลายเท้าของสุกฤตเป็นยังไงบ้างครับคุณสุกฤต พรานจ่อยเอ่ยถามขึ้นมาทันทีที่วิ่งเข้ามาถึงตัว ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับแล้วว่าแต่ใครเป็นคนยิงไอ้ตัวนี้ สุกฤตพูดขึ้นมาก่อนที่จะพากันหันขวับไปยังต้นทางของลูกกระสุน อ้าวไอ้โหนงไอ้ถุย พรานจ่อยพูดขึ้นมาด้วยใบหน้าที่แสดงออกถึงความดีใจ และเมื่อทั้งสองเดินเข้ามาถึงก็พบว่าที่แผ่นหลังของพรานจ่อยมีเลือดที่กำลังไหลซึมออกมาเปลอะเลอะท่วมเสื้ออยู่เต็มไปหมด นี่พี่จ๋อยฉันว่าพี่ทำแผลก่อนดีกว่ามาพวกฉันจะทำให้ พรานถุยว่าก่อนจะขยับตัวเข้าไปจัดการทำแผลที่หลังของพรานจ๋อย ว่าแต่พวกเอ็งสองคนไปแอบอยู่ที่ไหนกันมาวะแล้วไปเอาปืนของข้ามาได้ยังไงกัน พรานจ๋อยถาม ก็ไอตอนที่วิ่งหนีพวกช้างป่ามาพวกฉันดันมาเจอเข้ากับหน้าผาซึ่งมันไม่ได้มีทางเลือก หากจะวิ่งกลับไปก็คงต้องถูกช้างเหยียบตายแน่ๆ พวกฉันทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปจากหน้าผา แต่ก็นับว่าพวกฉันสองคนโชคดีที่ด้านล่างนั้นมันดันมีจะงอยผายื่นออกมาเลยทำให้พวกฉันรอดมาได้ ส่วนปืนฉันก็เก็บได้ตอนที่มันไหลตกลงมาใส่ในตอนที่พวกฉันกำลังปีนขึ้นมาพอดี พอขึ้นมาถึงก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างฉันก็เลยจัดการยิงมันอย่างที่พี่จ๋อยและคุณสุกฤตเห็นนี่แหละ พรานถุยว่าขณะที่มือยังคงทำแผลอยู่ เออข้าขอบใจพวกเอ็งสองคนมากๆนะที่มาช่วยพวกข้าได้ทันเวลา ครับพี่จ๋อย เมื่อทำแผลให้พรานจ๋อยจนเสร็จแล้วกองไฟกองใหญ่ก็ถูกจุดขึ้น ทำให้บริเวณที่เคยมืดมิดกลับมีแสงสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ทุกคนยังคงนั่งพูดคุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาผล็อยหลับไปในเมื่อยามใกล้รุ่ง แสงพระอาทิตย์เริ่มสาดส่องเข้ามาแยงตาปลุกให้ทั้งสี่ชีวิตค่อยๆรู้สึกตัวตื่น เฮ้ยตื่นตื่นตื่นได้แล้วเว้ย พรานจ๋อยรีบร้องปลุกทุกคนเมื่อเห็นว่าบัดนี้มันสายมากแล้ว ทุกคนค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นก่อนที่จะพากันออกเดินตามหลังพรานจ๋อยไปอย่างช้าๆ โดยที่ก็ไม่รู้ตัวว่าพรานจ๋อยจะพาพวกเขาไปที่ไหน แต่เมื่อเดินมาได้สักพักทุกคนก็เริ่มได้รู้ว่าพรานจ๋อยกำลังพาพวกเขาไปที่หีบสมบัติอย่างแน่นอน และเมื่อมาถึงพรานจ๋อยก็ได้เริ่มทำพิธีขอขมาเพื่อที่จะนำหีบสมบัตินี้กลับ และในขณะที่พรานจ๋อยกำลังร่ายบริกรรมคาถาอยู่นั้น พรันก็บังเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์เมื่อมีสายลมพัดผ่านวนเวียนอยู่ที่ตัวของพรานจ๋อย ประหนึ่งว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขามายืนโอบล้อมวนเวียนอยู่ที่ตัวของพรานจ๋อย แต่ครั้นเมื่อพิธีเสร็จแล้วลมที่เคยพัดหมุนอยู่นั้นก็พลันมาลายหายไปสิ้น เอาละเรารีบเอาหีบนี้ออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ ว่าจบทุกคนต่างก็ช่วยกันเร่งมือทำคานหามก่อนที่จะผลัดกันแบกออกไปจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ครั้นเมื่อมาถึงบ้านของพรานจ๋อยสุกฤตก็ได้ทำการเปิดหีบออกทันทีโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ทุกคนร้องขึ้นมาอย่างตื่นใจเมื่อได้เห็นทองคำแท่งที่อัดแน่นอยู่เต็มไปทั่วทั้งหีบ เอาล่ะครับเดี๋ยวเราทำการแบ่งเท่าๆกันจะได้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เออมันจะดีหรือครับคุณสุกฤตผมขอปันกันคนละแท่งสองแท่งก็พอแล้วครับ อ้าวทำอะไรกันอยู่หรือครับเนี่ยโอ้โหทองเพียบไปหมดเลยครับ อ้าวไอ้บุญโทนมาซะเงียบเลย มามาเข้ามานั่งลงก่อน พรานจ๋อยเอ่ยชักชวน เออนี่เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอห้าก้อนนะบุญโทนในฐานะที่เป็นคนพาฉันมาที่นี่ทุกคนโอเคไหมครับ สุกฤตหันมาเอ่ยถามไม่มีปัญหาหรอกครับคุณสุกฤต ทุกคนเอ่ยตอบโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านั้นกำลังจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับพวกเขา เมื่อจู่ๆไอ้บุญโทนคนซื่อก็ได้ชักปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์ขึ้นมา ก่อนจะวาดปลายกระบอกไปที่คุณสุกฤตเป็นคนแรก เขารีบยกสองแขนขึ้นมาป้องหน้าก่อนที่จะได้ยินเสียงดังแซะ กระสุนเกิดด้านไม่ระเบิดบุญโทนถึงกับตกใจจึงรีบเหนี่ยวไกซ้ำๆขึ้นมาอีกหลายครั้ง แชะแชะแชะ ในที่สุดก็บังเกิดเสียงดังลั่นขึ้นมา พร้อมๆกับเสียงที่ร้องโอดโอยของเขา เมื่อปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เกิดพลาดท่าลำกล้องแตกมันจึงส่งผลทำให้บุญโทนถูกแรงอัดระเบิดเข้าไปเต็มที่ใบหน้า เขานอนชักดิ้นทุรนทุรายไปมาอยู่กับพื้นพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องครวญคราง สุกฤตที่ทนดูต่อไปไม่ไหวจึงรีบเอาเขาขึ้นไปบนรถแล้วนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล หลายเดือนต่อมา นี่น้าจ๋อยน้าบุญโทนเขาไปโดนอะไรมาหรือครับ ชายวัยรุ่นคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นมา เฮ้อมันถูกความโลภเข้าตาเลยทำให้โลกของมันเต็มไปด้วยความมืดมิดที่ไม่อาจจะหาแสงสว่างจากที่ใดๆได้ เออน่าสงสารเขาจังเลยนะครับตา ใช่แต่ก็นะกรรมใครก็กรรมมันให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวจำเอาไว้นะไอ้หลานเอ้ย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผม แดนดงสนธยา ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ